นำพระอัฐิของท่านนั้นมาบรรจุไว้ในสถานที่แห่งนี้ ถ้าท่านได้มากราบไหว้บูชาในที่นี่ ถือว่าท่านได้มาบูชาครั้งเดียวครบทุกพระองค์นะคะ ถือว่าเป็นมหาเจดีย์บูรพาจารย์ที่มีความสวยงาม แล้วก็มีความสำคัญอย่างมากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้ทุกท่านได้ชมภาพงามๆนะคะ นี่ก็คือมหาเจดีย์บูรพาจารย์นะคะ ของวัดป่าโยธาประสิทธิ์ท่านสามารถร่วมบุญได้นะคะ ร่วมบุญร่วมสร้างมหาเจดีย์บูรพาจารย์ได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่แล้วเสร็จเลยนะคะ มีการยกยอดฉัตรทองคำเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ด้านหน้ามีช้างตัวใหญ่นะคะ มีพญานาคนะคะ ท่านต้องการที่จะเดินทางเข้ามาทำบุญก็ได้นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะให้เห็นด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือซุ้มประตูหน้าวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ สวยงามนะคะ และก็รูปเหมือนหลวงปู่ดูลย์อตุโล และด้านหน้านะคะก็จะเป็นซุ้มนะคะ ต้นไม้ที่มีการปลูกนะคะของมหาวิทยาลัย มีความสวยงาม มีป่าไม้งดงามนะคะ อย่างมากนะคะ เมื่อท่านได้มานั่งเล่นแล้วก็จะมีความสวยงามงดงามอย่างมากนั่นเองนะคะ ที่นี่สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม